ทนายเดชาตัดสินใจเม้นตรงๆกลางเฟซหนุ่มกรรชัย ปมคดีแตงโม หนุ่มกรรชัยหลังจากได้ออกมาชี้แจงผ่านทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงเหตุผลที่ไม่ได้ไป ดี เอส ไอ ในคดีแตงโมแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่า กรณีของ ดี เอส ไอ ขอความร่วมมือผมในคดีแตงโม ในวันนี้ผมได้ให้ทีมกฎหมายเข้าไปพบกับ ดี เอส ไอ และได้มอบเทปรายการโหนกระแสเกี่ยวกับการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องของคดีน้องแตงโม ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เทป ให้กับ ดี เอส ไอ เป็นที่เรียบร้อย และในส่วนของตัวผมจะมีการนัดหมายกับ ดี เอส ไอ ในครั้งต่อไปในเร็วๆนี้ และขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการที่ ดี เอส ไอ เชิญผมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการออกหมายเรียก แต่เป็นการขอความร่วมมือ และผมยินดีที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง และขอความกรุณาอย่านำเสนอข่าวว่าเป็นการออกหมายเรียกนะครับ เพื่อเป็นการการป้องกันคนเข้าใจผิด ขอบคุณมากครับ ซึ่งงานนี้ทางด้านทนายเดชาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวของหนุ่มกรรชัยระบุว่าความเห็นส่วนตัวผมมองว่าคุณหนุ่มกรรชัยไม่ใช่พยานแวดล้อม และไม่ใช่ประจักษ์พยานที่จะรู้เห็นเหตุการณ์ในคดีแตงโม เป็นแค่พยานบอกเล่า มีคนมานั่งในรายการแล้วก็บอกเล่าข้อเท็จจริงในรายการเท่านั้น แม้กระทั่งในคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ยังไม่มีใครเรียกคุณหนุ่มไปเป็นพยานเลย เพราะคนในกระบวนการยุติธรรมทุกคนเขารู้กฎหมายดีว่า คุณหนุ่มไม่ใช่พยานแวดล้อม หรือไม่ใช่ประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ที่จะพิสูจน์ความจริงได้ เป็นเพียงแค่พยานบอกเล่าซึ่งกฎหมายไม่รับฟังอยู่แล้ว ดังนั้นผมว่าพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องเรียกคุณหนุ่มไป ถ้าต้องการเทปรายการก็ส่งเทปให้ ก็น่าจะจบเป็นความเห็นทางกฎหมาย จากทนายเดชาในฐานะทนายความผู้เสียหายในคดีแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ